สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของคุณครูนะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติที่เกี่ยวกับดินนะครับ ซึ่งนักเรียนมองภาพออกไหมครับว่าดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อตัวเรา ฉะนั้นแล้วเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องนึกถึงคุณค่าของทรัพยากร รู้จักการดูแลบำรุงรักษาในเรื่องของดิน เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับดินให้ได้มากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ คุณค่าของดินนะครับก็คือ ทรัพยากรที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดินเกิดจากอะไรครับ ดินเกิดจากการผสมกันของแร่ธาตุต่างๆ ที่เกิดจากการสลายตัวของเปลือกโลก รวมตัวกับซากพืชและซากสัตว์นะครับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังอยู่รวมกันเป็นชั้นๆดินมีหลายชนิดนะครับนักเรียน ซึ่งชนิดแรกก็คือดินเหนียว ชนิดที่2คือดินล้วนและ ชนิดที่3ดินทราย นะครับอันนี้คือชนิดหลักๆเลยของดิน นะครับซึ่งในแต่ละชนิดของดินเช่นดินล้วนดินล้วนก็จะมีอะไรครับมีส่วนผสมของดินเหนียวปนอยู่ด้วย นะครับ อย่างเช่น ส่วนมากดินล้วนจะมีฮิวมัสที่ใช้ในการปลูกพืชเพื่อที่จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้ดีดินเหนียวส่วนมากก็จะเอามาทำเป็นอะไรครับเอามาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผา ส่วนดินทรายนะครับดินทรายส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้อย่างเช่นที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียนของพวกเราก็จะมีดินทราย ดินทรายเนี่ยเป็นเม็ดดินที่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ ซึ่งดินทรายก็เวลาเราหกล้มมันก็จะไม่ค่อยเจ็บเนื่องจากว่าดินทรายนะครับมันจะไม่ค่อยแข็ง อันนี้คือคุณสมบัติของดินแต่ละชนิดนะครับคือลักษณะของดินนักเรียนมาดูนะครับมาดูรูปภาพ รูปภาพที่อยู่ซ้ายมือของคุณครูนะครับ เดี๋ยวครูจะทำเป็นกรอบไว้ให้ รูปนี้นะครับก็คือชั้นของดินในแต่ละชั้นแต่ละชั้นเกิดจากอะไร อย่างเช่นนะครับ ชั้น B ชั้นตรงนี้นะครับเกิดจาก อะไรครับการทับถมของซากพืชซากสัตว์หรือ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ การสลายตัวต่างๆก็จะปนอยู่ในชั้นนี้เห็นไหมครับแต่ละชั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไป อันนี้คือคุณค่าของดินนะครับ ต่อมานะครับ ดินมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เช่นไร สำคัญมากๆเลยครับอันดับแรกเลยเป็นที่ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยของเรา นักเรียนที่บ้านนักเรียนต้องมีอะไรครับมีพื้นดิน เพื่อที่จะปลูกสร้างนะครับปลูกสร้างบ้านเรือนของเราให้เราสามารถพักอยู่อาศัยได้หรือเป็นแหล่งผลิตอาหารเช่น มีอะไรครับมีการปลูกนาข้าว มีการปลูกพืชผักสวนครัว หรือมีการปลูกพวกพืชไร่พืชเกษตร เห็นไหมครับอันนี้คือผลิตอาหารครับ ดินสามารถ เกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคได้เพราะอะไรครับเพราะเราปลูกพืชสมุนไพรครับ การปลูกพืชสมุนไพรก็จะเป็นยารักษาโรค เป็นเครื่องนุ่งห่ม เยอะแยะนะครับในเรื่องของดินที่มีความสำคัญต่อเราแต่นักเรียนจำไว้เลยนะครับว่าดินนะครับมีความสำคัญต่อชีวิตบนโลกทุกชนิดนะครับซึ่งดินนะครับหลักๆเลยเป็นแหล่งกำเนิดของป่าไม้ ซึ่งในป่าไม้นะครับถ้าที่ไหนมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เรื่องของระบบนิเวศนะครับธรรมชาติมันก็จะอุดมไปด้วยสัตว์ชนิดต่างๆที่อุดมสมบูรณ์นะครับที่หลากหลายและที่สำคัญยังเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำ ของแหล่งน้ำอีกด้วย เห็นไหมครับความสำคัญของ ดินที่มีความสำคัญต่อตัวเรา ต่อมานะครับปัญหาทีนี้เรียนความสำคัญแล้ว ครูจะถามปัญหานักเรียนสังเกตรูปภาพครูจะให้ตอบคำถามในรูปภาพก่อนเลยเพราะเหตุใดดินในภาพตรงนี้นะครับจึงมีการพังทลาย เพราะอะไรครับ เพราะบริเวณนี้ไม่มีอะไรครับ ไม่มีพืชคลุมดิน นะครับจึงเกิดการพังทลายของดิน เขาเรียกว่าการพังทลายหรือการสูญเสียหน้าดิน เกิดจากการอะไรครับเกิดจากการเราตัดไม้ทำลายป่าการเผาป่าหรือไม่มีพืชคลุมดินจึงพังทลายได้ง่าย เนื่องจากว่าขาดรากที่ช่วยในการยึดเหนี่ยวดินดินก็จะพังบึ้มนะครับ ลงมาเหมือนกับเราดูในคลิปที่เป็นแผ่นดินไหวหรือแผ่นดินทรุดหรืออะไรนะครับแผ่นดินสไลด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะอะไรครับ ถึงเราจะ มีปัญหาเราต้องแก้ไขปัญหาเพราะนี่ไงครับการปลูกพืชคลุมดินครับ เรามาปลูกพืชคลุมดินเพื่อที่จะไม่ให้ดินสไลด์ลงมา บริเวณนี้จะเป็นถนนนะครับข้างถนนเขาจะปลูกนะครับปลูกต้นหญ้าแฝกนะครับไว้บริเวณ นะครับ บริเวณที่มีดินเหมือนกับดินจะถล่มลงมาเนี่ยเราปลูกพืชยึดเกาะไว้พอเราปลูกพืชยึดเกาะดินไว้นะครับ บริเวณนี้ดินก็จะไม่ถล่มลงมา เพราะอะไรครับเพราะเรามีการปลูกพืชคลุมดิน เพื่อที่จะทำให้ ดินมีการยึดเหนี่ยว นะครับกับพืชมันก็จะไม่ถล่มลงมานะครับต่อมานะครับ ปัญหา จากการใช้ทรัพยากรดิน เห็นไหมครับ สภาพดินในรูปภาพ ไม่น่าเลยนะครับ สภาพนี้ไม่น่าจะสามารถปลูกพืชหรืออะไรขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วการเสื่อมสภาพของดินเกิดจาก สาเหตุหลายประการ เช่นนะครับ การปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำๆปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำไปซ้ำมาแร่ธาตุในดินก็หมดครับ พอแร่ธาตุในดินหมด มันก็ไม่มีแร่ธาตุที่เป็นอาหารของพืชได้ พืชจึงไม่เจริญเติบโตและก็ตายลง หรือบางครั้งเกิดจากการใช้สารเคมี เราไปกำจัดศัตรูพืช สารเคมีก็เลยตกค้าง นะครับ ตกค้างในดิน พอตกค้างในดิน ดินก็ไม่อะไรครับ ไม่มีแร่ธาตุ พอไม่มีแร่ธาตุพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ อันนี้คือการใช้ทรัพยากร ดินที่ผิด ฉะนั้นแล้วเราต้องรู้จักนะครับ รู้จักดูแลรักษาสภาพของดินของเรา เช่น มีการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ เพื่อที่จะทำให้พืชมีแร่ธาตุ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ สุดท้ายนะครับท้ายคลิปนี้คุณครูก็มีงานนะครับ ให้นักเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องมี 3 ข้อครับ ให้นักเรียนตอบมานะครับ เช่นข้อที่ 1 การพังทลายของดิน และการสูญเสียหน้าดินเกิดจากสาเหตุใด เราเรียนมาแล้วเราต้องตอบให้ได้นะครับ 2 การเสื่อมสภาพของดินเกิดจากสาเหตุใดเห็นไหมครับทำไมถึงดินของเราถึงเสื่อมสภาพเราก็ต้องตอบมานะครับ 3. นักเรียนมีวิธีดูแลดินอย่างไร ที่ไม่ให้ดินเสื่อมสภาพลง เห็นไหมครับ มีทั้งหมดอยู่3ข้อ ทั้ง3ข้อนี้นะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ครูสอนเนื้อหามาในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปดูแล้วก็เอามาเป็นคำตอบของวันนี้ ชั่วโมงนี้นะครับคุณครูท็อปก็มาสอนในเรื่องของคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติที่เกี่ยวกับดินไว้เพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ